สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาท่องคำศัพท์ภาษาจีนในหมวดยานพาหนะต่างๆกัน วันนี้เราจะหยิบยกคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะคำไหนมาสอนทุกคนบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กงเจียวเชอ รถประจำทาง รถเมล์ 面包车 รถตู้ 房车 รถบ้าน 卡车 รถบรรทุก 摩托车 รถมอเตอร์ไซค์ 自行车 รถจักรยาน 火车 รถไฟ 汽车 รถยนต์ 热气球 บอลลูน 直升机 เฮลิคอปเตอร์ 帆船 เรือใบ 皮卡车 รถกระบะ 巴士 รถบัส 警车 รถตำรวจ 救护车 รถพยาบาล 拖拉机 รถแทรกเตอร์ 消防车 รถดับเพลิง 地铁 รถไฟฟ้าใต้ดิน 轻轨 รถไฟลอยฟ้า 飞机 เครื่องบิน 航天器 ยานอวกาศ 嘟嘟车 รถตุ๊กตุ๊ก 游艇船 เรือยอชต์ 垃圾车 รถขยะ 潜艇 เรือดำน้ำ 缆车 กระเช้าไฟฟ้า 铲车 รถแมคโคร 马车 รถม้า 皮划艇 เรือแคนู เรือคายัก 飞船 เรือเหาะ